ถุงมือติดแฮนด์นะคะ ตัวนี้เป็นผ้ามันเกรด A นะคะ ใส่ได้ทุกรุ่นค่ะ วิธีการใส่นะคะ สวมเข้าไปในแฮนด์รถนะคะ มันจะมีตัวผูกไว้ 2 ตัวค่ะ อันแรกผูกติดกระจกนะคะ ติดกระจกแบบนี้เลยค่ะ ผูกติดกระจกแล้วด้านล่างนะคะ ผูกติดให้แน่นแค่นั้นค่ะ ผูกตามนี้เลยค่ะ ผูกธรรมดาผูกยึดเงื่อนธรรมดาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ได้ทุกรุ่นนะคะ กันแดดกันฝนกันหนาวค่ะ นี่ค่ะ สวมเข้าไปเหมือนกัน ก็ล็อกไว้ตรงที่กระจกรถจักรยานยนต์ทุกใส่ได้ทุกรุ่นค่ะ นี่ค่ะผูกตามนี้ได้เลยนะคะ เป็นงานสินค้าโอท็อปนะคะ งานเกรด A ทำในไทยนะคะ